สนับสนุนโดย จัดจ้านเข้าถึงเครื่องแกงชูชี ชูชีปลาซาดีนจากสามแม่ครัว อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ โมเรสการองพื้นสูตรน้ำปกปิดติดทน ห้าสิบเก้า บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น มีฟลูออไรด์ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด ก็อยากให้ลองเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น ช่วยให้รอยแตกลายแลดูจางลง
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะฮะเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Nine Entertain นะครับผมกับเราสองคนครับผมไทยรณชัยรายงานตัว
แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐค่ะมีการโบกมือเป็นนางงามเลย
ครับผมฮะ
<laughs> ซ้อม
<laughs> นางงามเหรอครับคนนี้
นางงามค่ะซ้อมซ้อมซ้อม
ครับผมคุณผู้ชมครับข่าวแรกของเรานี่ต้องขอต้อนรับนิชคุณสุดหล่อกลับเมืองไทยนะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะหัวใจฟูเลยสิครับ
อุ้ยเธอฉันดู
<laughs> ทุเรียนไงให้ทุเรียน ทุเรียนผูกมิตรนะทุเรียนผูกมิตร
คุณผู้ชมคะแต่มีข่าวดีมาแจ้งค่ะ
ครับ
กลุ่มบริษัทสยามพาร์คซิตี้ผู้ดำเนินกิจการสยาม Amazing Park ร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและเอกชนแถลงข่าวความคืบหน้าโครงการบางกอกเวิลด์ส่วนต่อขยายความสำเร็จจากสวนน้ำสวนสนุกชั้นนำซึ่งอยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีค่ะ
ครับผมสำหรับโครงการบางกอกเวิลด์นั้นนะฮะตั้งอยู่บนทำเลทองด้านหน้าสวนน้ำสวนสนุกนะฮะติดสวนติดถนนสวนสยามเลยนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมขนาดใหญ่ที่มีความสร้างสรรค์และก็ร่วมสมัยและก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมดั้งเดิมได้อย่างลงตัวด้วย
ค่ะ โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอาคารสวยงามในสมัยรัชกาลที่ ห้า จำนวน สิบสอง อาคารนะคะ อย่างเช่น อาคารเฉลิมกรุง อาคารเฉลิมไทย อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชม
ครับพร้อมยกระดับสินค้าและบริการของวิสาหกิจชุมชนไทยทุกแขนงให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลนะครับตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งพัน ร้านค้าสินค้ากว่า สามหมื่น รายการครับ
แล้วนอกจากนี้นะคะบางกอกเวิลด์ก็มีบริการศูนย์ประชุม ศูนย์แสดงสินค้า ลานคอนเสิร์ต รองรับจำนวนคนได้มากถึง สองพัน คนเลยนะคะ และเป็นแหล่งรวบรวมร้านอาหารตั้งแต่สตรีทฟู้ดไปจนถึงระดับภัตตาคารเลยค่ะ พลาดไม่ได้กับโซนตลาดน้ำตลาดนัดกลางคืนกว่า ห้าร้อย ร้านค้า จัดเต็มด้วยกิจกรรมการแสดงต่างๆ ที่จะมีขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยค่ะ
โครงการบางกอกเวิลด์เดินทางสะดวกด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับแล้วก็รถสาธารณะด้วยนะฮะรวมถึงรถไฟสายสีชมพูครับเปิดรับจองพื้นที่สำหรับผู้ที่สนใจได้แล้ววันนี้นะฮะกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อยสี่สิบ ปีในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ
จริงๆนะคะพ่อ
ตั้งตารอกันได้เลย
พ่อค้าแม่ขายนี่ก็ไปเตรียมจงเตรียมจองอะไรกันไว้ส่วนพวกเราก็เตรียมไปช็อปไปชิมกันนะคะ
รีบจับจองพื้นที่นะ ครับผมฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะช่วงหน้าครับเจ๊หวาหวาจะพาไปส่องกระเป๋าซุปตาจะเป็นคนไหนเป็นคนนี้เป็นสาวแพตตี้โอเคเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
เอ้ ยน่ารัก
จะเมนูไหน ก็อร่อยเต็มที่ได้เหมือนกัน กับเป๊ปซี่ และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล เป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
ใช้เทพไทยที่มีฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับ ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด
ลามาโซนครีมมีตัวยาโคไตรมาโซลใช้สำหรับโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา เช่น กลาก เกลื่อน เชื้อราที่เล็บ ฮ่องกงฟุต และอาการคันที่เกิดจากเชื้อรา ลามาโซนครีมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บิ๊กซีฉลอง ยี่สิบเก้า ปีดึงราคาหยุดโลก เบญจรงค์ข้าวหอมมะลิเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท มรกตน้ำมันปาล์มเหลือเพียง ห้าสิบเจ็ด บาทช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที สองร้อย บาท และบิ๊กซีมินิช็อป สามร้อย บาท รับส่วนลด ห้าสิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ รีบมาเลยที่บิ๊กซี
ดูเหมือนใหญ่ ใช่ว่าจะผ่าน ถ้าไม่ใหญ่จริง หลอกเราไม่ได้หรอก ปลาซาดินเนื้อนุ่มเต็มคำในซอสมะเขือเทศเข้มข้นจากสามแม่ครัว มีหลายรสชาติให้เลือกนะ
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้มต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย MCOT สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่นๆอีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ลามาโซนครีมมีตัวยาโคไตรมาโซลใช้สำหรับโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา เช่น กลาก เกลื่อน เชื้อราที่เล็บ ฮ่องกงฟุต และอาการคันที่เกิดจากเชื้อรา ลามาโซนครีมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ เมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสิคะ โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัวแนะนำโดยตราเปิบพิสดาร ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวินมาวินมาวิน
ได้เวลาที่หวาหวาจะพาไปเปิดกระเป๋าซุปตาแล้วนะคะ และซุปตาของเราวันนี้ก็คือแพตตี้อังสุมาลินค่ะ
ครับ
เปิดเป๋าซุปตา